ณ ดินแดนอันเก่าแก่แห่งนี้ เมืองฟ้าแดดสงยาง ได้ซุกซ่อนความทรงจำอันทรงคุณค่า และตำนานเล่าขานผ่านกาลเวลา ที่นี่คือโบราณสถานบ้านเสมา ตำบลหนองแปน อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ อันเปี่ยมไปด้วยเรื่องราวแห่งความรัก ที่เจือไปด้วยโศกนาฏกรรมและความขัดแย้ง ที่มิอาจหลีกเลี่ยงได้
เรื่องราวของตำนานเมืองฟ้าแดดสงยางเนี่ยนะครับปรากฏครั้งแรกในวงวิชาการเลยเนี่ยก็คือต่างก็อ้างว่าเป็นงานที่ท่านพระอริยานุวัตรหรือเจ้าคุณอาลีวัดมหาชัยเมืองมหาสารคามเนี่ยปริวัติออกมาจากเอกสารโบราณผมได้มีโอกาสสืบเสาะ สืบไปได้แค่เพียงเจอต้นฉบับพิมพ์ดีดของท่านนะครับซึ่งท่านได้เล่าว่าเรื่องราวนี้มีผู้นำใบลานผูกหนึ่งมาถวายเป็นใบลานยาวนะครับ ต้นเรื่องนั้นเป็นเรื่องของพญาคันคาก แล้วท้ายเรื่องเนี่ยท่านอ่านไปจนจบข้างหลังเนี่ยถึงได้เจอตำนานเมืองฟ้าแดดสงยางแล้วท่านก็ปริวัติเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยนะครับให้ออกมาเป็นอักษรไทย ทีนี้ถามว่าท่านรู้ได้ยังไงว่าเป็นตำนานเมืองฟ้าแดดสงยางเพราะว่าปกติเขียนใบลานบางทีก็ไม่ได้เขียนบอกเนื้อหาเรื่อง ชื่อเรื่องไว้นะครับก็สิ่งที่น่าจะทำให้ท่านรู้ก็คือว่าการพูดถึงภูมิบ้านนามเมืองที่ปรากฏอยู่ในวรรณกรรมนะครับเมืองฟ้าแดดสงยางเมือง อะไรนะของพญาจันทราชเมืองเซียงโสมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเมืองต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยในตำนานครับพอท่านได้ปริวัติออกมาเนี่ยเอกสารที่ท่านปริวัติเป็นตัวพิมพ์ดีดนะครับแล้วก็วางบทกลเนี่ยวรรคเป็นวรรคใหญ่นะครับต่อกันไปทั้งเรื่องนะครับก็ยุคหลังมาเนี่ยคนที่ศึกษางานชิ้นนี้ของท่านเนี่ยก็น่าจะมีอยู่สองคนนะครับท่านที่หนึ่งก็คืออดีตวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ก็คือท่านอาจารย์ไพโรจน์ดรไพโรจน์เพชรสังหารนะครับท่านก็นำออกมาแล้วก็นำมาจัดวรรคตอนใหม่ แล้วก็เติมเต็มในส่วนที่ที่น่าจะหลุดหล่นขาดหายไปในส่วนหนึ่งแล้วก็พยายามจัดระบบคำให้อยู่ใน การเขียนอย่างเดียวกันนะครับเพื่อง่ายในการอ่าน
จากคำบอกเล่าของตำนานโบราณ เมืองนี้มีชื่อว่า นครศรีฟ้าแดด ปัจจุบันคนทั่วไปเรียกขานกันว่า เมืองฟ้าแดด หรือเมืองฟ้าแดดสงยาง ปกครองโดยพญาฟ้าแดดผู้ทรงอำนาจ และพระมเหสีนามว่า นางจันทาเทวี หรือนางเขียวค่อม ทั้งสองพระองค์มีธิดาเพียงหนึ่งนาง ผู้มีความงามประดุจเทพธิดา นามว่า นางคำหยาบ หรือนางฟ้าหยาบ ผู้ที่ได้รับการทนุถนอมและเป็นดั่งแก้วตาดวงใจ พญาฟ้าแดด ได้สร้างปราสาทเสาเดียวไว้กลางน้ำ โอบล้อมด้วยสระน้ำอันสงบร่มรื่น เพื่อให้นางฟ้าหยาด ได้พักผ่อน และเล่นน้ำอย่างสำราญ พร้อมตั้งกฎอันเข้มงวด ห้ามมิให้บุรุษใดล่วงล้ำเข้าสู่อาณาบริเวณแห่งนี้อย่างเด็ดขาด หากฝ่าฝืนจะต้องเผชิญโทษถึงชีวิต พญาจันทราชเจ้าเมืองเชียงโสมผู้กล้าหาญ ได้ออกล่าสัตว์และพลัดหลงมายังเมืองฟ้าแดด เมื่อมาถึงศาลานอกเมือง พระอินทร์ผู้รู้เรื่องราวจึงแปลงกายลงมา และบอกพญาจันทราชว่า เมืองนี้คือเมืองฟ้าแดด มีธิดาผู้เลอโฉมคือนางฟ้าหยาด ด้วยการวอนไหว้ต่อพระอินทร์ แรงอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระยาครุฑและพญานาค พระอินทร์จึงอุ้มพญาจันทราช ไปยังปราสาทนางฟ้าหยาด และการพบพานนั้นได้ก่อเกิดเป็นความรักอันบริสุทธิ์ ความรักของทั้งสองดำเนินไปอย่างลับๆ ท่ามกลางสวนอุทยานอันร่มรื่น แต่สุดท้ายพญาจันทราชต้องกลับเมืองเชียงโสม และส่งอำมาตย์ผู้ภักดีมาสู่ขอพระธิดา แต่พญาฟ้าแดด กลับโกรธเกรี้ยวและปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย การเจรจาที่ล้มเหลวนำไปสู่สงครามอันเศร้าสลด พญาจันทราชสิ้นพระชนม์ในเมืองฟ้าแดด ความเสียใจอันยิ่งใหญ่ ทำให้นางฟ้าหยาดตรอมใจตายตามไป เมื่อพญาฟ้าแดดใคร่ครวญถึงเหตุการณ์ที่ผ่านพ้น จึงให้ช่างสร้างหีบอันวิจิตร บรรจุร่างของนางฟ้าหยาดและพญาจันทราชลงในหีบเดียวกัน ก่อนจะประกอบพิธีฌาปนกิจอย่างสมเกียรติ จากนั้นจึงนำกระดูกของนางฟ้าหยาด สร้างเจดีย์ครอบไว้ ส่วนกระดูกของพญาจันทราช ได้ให้ขุนเสงนำกลับไปเมืองเชียงโสม และสร้างเจดีย์บรรจุกระดูกไว้ โดยพญาฟ้าแดดให้เมืองเชียงโสมขึ้นตรงต่อเมืองฟ้าแดด ต่อมาพญาธรรมครองเมืองเชียงโสมต่อจากพระยาจันทราช เมื่อมีไพร่พลจำนวนมาก จึงแต่งทัพเข้ารบพญาฟ้าแดด ด้วยพญาฟ้าแดดชราภาพ จึงเจรจาอ่อนยอมต่อพญาธรรม และเมื่อเห็นความสูญเสียจากภัยสงคราม พญาฟ้าแดดและพญาธรรม พร้อมไพร่ฟ้าประชาชนทั้งสองเมือง พร้อมใจกันวางอาวุธ หันมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สร้างมหาเจดีย์ พระพุทธรูปสำริด พระพุทธรูปศิลา พระพิมพ์ดินเผา แปดหมื่นสี่พัน องค์ เท่ากับจำนวนพระธรรมขันธ์ เพื่อถวายอุทิศส่วนกุศล แด่พระยาจันทราชและนางฟ้าหยาด ส่วนพญาธรรม ปกครองเมืองเชียงโสมอยู่สุขเกษม ทำทานมิได้ขาด จนพระชนพรรษาได้หนึ่งร้อยเอ็ดปีเศษ จึงสวรรคต ขึ้นสวงสวรรค์ด้วยบุญกุศลที่สร้างไว้ ตำนานเมืองฟ้าแดดสงยาง เป็นหนึ่งในตำนานที่สะท้อนถึงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และความเชื่อที่สืบทอดกันมา เพื่อให้เราระลึกถึงความรักอันบริสุทธิ์ ความสูญเสียอันใหญ่หลวง และการให้อภัย ที่ยังคงดำรงอยู่ในหัวใจของผู้คนแห่งดินแดนนี้ตลอดไป